มาใกล้ๆก็ได้ผู้ใหญ่นะครับขอบคุณมากนะครับลูกบ้านว่าไงผู้ใหญ่เข้ามากลับมาครึ่งทางหรือว่าจะไปต้นทางก็เชิญเลยนะครับตามอัธยาศัยมาเลยเข้ามาใกล้ๆก็ได้ผู้ใหญ่นะครับ
เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน ที่บริเวณสนามหมู่ 7 ตำบลหนองรี อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี นายสุรพงษ์ นำชัยรุจิพงษ์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นประธานการเปิดโครงการอนุรักษ์การแข่งขันประเพณีวิ่งควาย ประจำปี 2565 โดยมีนายสุนทร ตันติโภคากุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองรี เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมกันนี้มีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนเข้าร่วม นายสุนทร ตันติโภคากุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองรี กล่าวว่า ประเพณีวิ่งควายเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปี ซึ่งงานประเพณีวิ่งควายนั้น ถือเป็นงานประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดชลบุรี โดยถือปฏิบัติกันมาเป็นเวลาช้านาน จากการที่สังคมและวิถีการดำเนินชีวิตของชาวชลบุรี รวมทั้งประชาชนชาวตำบลหนองรีได้เปลี่ยนไปจากเมื่อครั้งอดีตกาล ความเจริญทางด้านวัตถุเข้ามาแทนที่ มีสิ่งปลูกสร้าง โรงงานอุตสาหกรรมเกิดขึ้นมากมาย ชาวเกษตรกรได้หันไปประกอบอาชีพอื่น แรงงานควายซึ่งเป็นแรงงานที่มีคุณประโยชน์ อยู่คู่กับชาวไทยได้หายไป และเริ่มลดน้อยลง ทางผู้บริหารจึงได้ร่วมกันอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนี้ไว้ จึงได้จัดให้มีการแข่งขันประเพณีวิ่งควายขึ้นทุกปี เพื่อให้บรรดาลูกหลานและเยาวชนรุ่นหลัง ได้เห็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทย ในการใช้ควายไถนา
หนึ่งเที่ยวแล้วนะครับ
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090-229-3684 สนับสนุนโดยล้อปิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร 083-879-0411
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy